ปลากระแยงก็ขึ้นไปไว้ละ เดี๋ยวมีแต่ปลาขาว
โอ้ได้สามโลสิครับปลากระแยง
ได้อยู่ดอกสามโลอยู่ดอก
อืมปลากระแยงได้สามโล
อันนี้ปลาขาวว่าได้
โอ้
เนี่ย
ที่นี่ก็สิสองโลบ่พ่อบ่
บ่ก็คือ
โลครึ่ง
ว่านี่ทีดีอยู่ป่ะเขา
มือถือมือบ่ถือเนาะ
ได้จักสองโลกว่าๆนี่ล่ะ
ถ้าลงไป ตัวว่ามึงเทียงเปียเทียง
มาก่อนเจ้านิดเดียว
โอ้ เดี๋ยวมาคือส่งถือดีสนอก
จะตายแบบแปบปลาแปบให้
เสียงห้องนี้ในป่าอยู่ป่า
มันมีการ ก็จะใส่ตุ่มแห้งได้เลย
เสียงห้องในป่าอด
ใส่หลอก หลอกกัน ปลากด
ของที่ดาวคือดีว่าทั้งคุณ
ก็ พบปันไดครับ โอ้ป่าปาน โอ้ ปลาน้อยปลาน้อย
ปลาน้อย
ไปมก อืม
เขาลงทางมา
สะดุ้ง ปลาเล็ก
บัวบัวบัวลูก
นี่ก็ได้ที่ฟัง
สะโดกันทีครับ
แม่น
อืม โอ้ยบ่ปิดให้พ่อเลย นี่กระแยง
ข้าวใช่อยู่
ปลากระแยงแม่นี่ครับปลา ปลาคดปลาคดปลาข้าวปลาตะเพียนไข่เนาะ
มันข้าเนียงให้เลย ข้าเนียงมันเกิดใส่ยากอยู่ มีห้ามันเสียเนียงมันเลย
ทำผู้เฒ่าบ้านนี่ล่ะบ้านเสียงปากกระเนียงห้องแม่ตา มันบ่แม่นว่าซั่นแล้วว่าบ่เข้าส่งพะนะ
ตะกี้อยู่บ้านอยู่ติดน้ำพองละบ้านก็ได้ลำน้ำพอง เวลาขี่เรือไปห้องเป็นจุดเป็นจุดโอ้ <laughs> ย่ำน้ำนี่แหละ ปลาปานมาแล้ว
ปลาก็มี
ปลาน้อยปลาน้อยกระแยงตัวหนึ่ง สะดุ้งเส้นหาก็ได้ปลาน้อยหลายนะครับ
จะได้ปลาแป๊บก็จะเอาเส้นหาลง แต่มันได้มาถึงปลากระเนียง
เรื่องเขาตอนนี้มาเบิ่งแต่มือแล้ว
ได้มาที่นี่เลย ว่าสั่นเลยเบี้ยเอาว่าอะไรขึ้นหัวก่อน
เตยครับลำนั่นติ โอ้เอามาไว้เถอะ หากินประจำเลย
มาถึงเรื่องเลย
อืมเมื่อวานเหีย
น้ำน้ำซ้ำเกิน
โอ้ยอยู่อยู่เมืองขอนแก่นเอาเรือมาไว้พี่เลย
ขาดได้มาก
<laughs> มาหากินเลย
จากเดียว
อืม
ปลา
เอาเอาเอา
ที่ร่มเนี่ย
โอ้โอ้ปลากระแยงตัวงามตัวนี้แม่ ปลากระแยงตัวงามเลยเดี๋ยวปันปลากดพลเนาะเลี้ยวเบิ่ง ตัว เลี้ยงตัวไซปันปลากดเนาะ
ความปรากฏมันคือ
<laughs> มันตัวงาม
วังเด็ดๆมันจังเป็นต มันเทื่อละสามเทื่อละสี่
นี่มันบดมันสิคำแล้วเนาะเออส่งขี้ฟ้า
น้ำไหลจริงๆก็ น้ำบ่ค่อยไหล
โอ้ปลาตอง ตองปลาตอง
จะค่อยจะมันแค่ดีเด้อ
ได้ เออ
แม่คักแท้แน่
ตัวซ้ำนี่ก็ลาบอิ่มอยู่นี่ <laughs> ซ้ำนี่ลาบอิ่มอยู่นี่
มีสามสี่ตัวเลย
โอ้พ่อลาบแล้วตอนนี้ สามสี่ตัวเลยทีครับ
บ่รู้สิ
บัวครับมันมันบ่เต้นปันใดไหม โอ้ปลากระแยงสามโอ้ ปลาเตียงตัวหนึ่งปีกไก่
ใช้สองตัว
โอ้งามงามปลานี่นะมันเสียบ
ขโมยปลาเสี่ยมนี่ ขึ้นกับว่าโยม
มันยากเบีย อันนี้ก็กาว่าเออมาเบิ่งเรือน้ำซื่อๆกับมากับ
โอ้ปลากระแยงตัวหนึ่ง
ก็ได้อยู่
ปลาน้อย
แค่ละสามร้อยสี่ร้อยอยู่ แข็งแล้ว
เออเมียน
น้ำขาด
ส่วนกันกดแค้นนี่แหละ <laughs> เออว่ามัน พอกระเทิน
อันนี้ปากเขาที่จะ
อืมพ่อใดมันบ่ได้เสียค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะ
ของไปจ้างกินก็บ่ได้
สองตัว
ไก่
เปิดน้ำปิดน้ำมันก็เลย บ่ปานใด
ไปยินเขาเจ้าวางสั่นล่ะเที่ยวปิดเที่ยวเปิดปากก็เลยบ่ค่อยได้ว่าซั่น
แต่ว่าได้อยู่สะดุ้งกลางๆโอ้สองตัวสามตัว สองสามตัว
อะไรอยู่
<laughs> อะไรอยู่
มันเป็นเรื่อง
คำมากก็สิปลาปีกไก่แล้ว
ใกล้หน่อย
แน่น สองตัวสามตัว โอ้ย อัน ดึงถุงให้เบิ่งจักหวานนะครับ <laughs> ได้หน่อยได้หลายซ้ำเด้
บ่ค่อยได้
ปลากระแยงก็ขึ้นไปไว้ล่ะ เดี๋ยวนี้แต่ปลาขาว
โอ้ได้สามโลสิครับปลากระแยง
ได้อยู่ดอกสามโลอยู่
อืมปลากระแยงได้สามโล
เอาปลาขาวก็ได้
โอ้
เนี่ย
ที่นี่ก็สิสองโลบ่พ่อบ่
ก็คือ
โลครึ่ง
ว่านี่ทีดีอยู่ปลาเขา
มือถือมือบ่ถือเนาะ
แต่เลือดเลือดเลือด
ฟาดไปข้างหลังมือ